แนวทางสู่ความสงบตามหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่เน้นการพัฒนาจิตใจ และการขจัดทุกข์ โดยการเข้าใจธรรมชาติของชีวิต และโลกใบนี้อย่างแท้จริง หลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนาไม่เพียงแค่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติตามอริยมรรคแปดเท่านั้น แต่ยังมีหลักการและแนวทางอื่น ๆ ที่สำคัญในการฝึกฝนตัวเอง ให้เกิดความสุขสงบ และบรรลุความหลุดพ้นจากทุกข์ เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับหลักธรรมที่สำคัญในพระพุทธศาสนา ซึ่งประกอบด้วย สติ สมาธิ ปัญญา ไตรสิกขา อริยสัจสี่ และอื่น ๆ ที่สามารถนำมาใช้ในการพัฒนาจิตใจ และการใช้ชีวิตในแต่ละวัน 1. สติ การระลึก และการตระหนักรู้ในปัจจุบัน หนึ่งในหลักธรรมที่สำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนา คือ สติ ซึ่งหมายถึงการระลึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนั้น การตระหนักรู้ถึงสภาพของร่างกาย และจิตใจในปัจจุบัน สติเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการทำความเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา และช่วยให้เราหลีกเลี่ยงการดำเนินชีวิตในทางที่หลงผิด หรือไม่รอบคอบ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า สติช่วยให้เราไม่หลงไปในอดีต หรืออนาคตที่ไม่สามารถควบคุมได้ แต่ให้เราอยู่กับปัจจุบันที่เป็นจริง ทุกๆ ขณะของชีวิต สามารถใช้เป็นโอกาสในการเจริญรู้ และลดละความทุกข์ได้ การฝึกสติสามารถทำได้ง่ายๆ ในชีวิตประจำวัน เช่น การรู้สึกถึงลมหายใจ การระลึกถึงความรู้สึกของร่างกาย เมื่อเราทำกิจกรรมต่างๆ เช่น การเดิน การกิน การพูด เพื่อให้มีความตระหนักรู้ในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น 2. สมาธิ การฝึกจิตให้มีความสงบ สมาธิ คือการฝึกจิตให้มีความสงบ และมั่นคง โดยการฝึกจิตให้รวมไปที่จุดเดียว เช่น การทำสมาธิผ่านการนั่งหลับตา หรือการเดินจงกรม สมาธิเป็นเครื่องมือในการฝึกจิตใจให้สงบ และเป็นฐานที่สำคัญในการพัฒนาปัญญา การฝึกสมาธิจะช่วยให้เราเข้าใจตัวเองได้ดีขึ้น เพราะเมื่อจิตใจสงบเราสามารถมองเห็นความจริงของสรรพสิ่งได้อย่างชัดเจน การมีสมาธิยังช่วยให้เรามีความรู้สึกสงบ และสามารถจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นได้ดียิ่งขึ้น สมาธิเป็นกระบวนการที่ต้องฝึกฝนไปอย่างสม่ำเสมอ และไม่ควรคาดหวังผลลัพธ์ในทันที แต่การฝึกฝนจะทำให้เรามีจิตใจที่มั่นคง และสงบขึ้นเรื่อยๆ 3. ปัญญาการเข้าใจความจริงของสรรพสิ่ง ปัญญาคือ การเข้าใจในธรรมชาติของชีวิตและโลก โดยเฉพาะการเข้าใจไตรลักษณ์ ซึ่งประกอบด้วยอนิจจัง ความไม่เที่ยงทุกขัง ความทุกข์ และอนัตตาความไม่เป็นตัวตน การเข้าใจในสามลักษณะนี้จะช่วยให้เราไม่ยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไป เราจะเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เป็นไปตามธรรมชาติของมัน และไม่คงที่ตลอดเวลา ดังนั้น ความทุกข์ที่เกิดขึ้นก็ไม่ใช่สิ่งที่ยั่งยืน และสามารถขจัด หรือหลุดพ้นจากมันได้ การพัฒนาปัญญาในพระพุทธศาสนา จะช่วยให้เรามีมุมมองที่เปิดกว้าง และสามารถยอมรับสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตได้อย่างสงบ 4. ไตรสิกขาศีลสมาธิ ปัญญา ไตรสิกขาคือการฝึกฝนในสามด้านหลักที่สำคัญ ได้แก่ศีล สมาธิ และปัญญา ซึ่งเป็นเครื่องมือหลักในการพัฒนาตนเองในพระพุทธศาสนา ศีลคือการรักษากฎเกณฑ์ หรือข้อปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ที่ช่วยให้เราหลีกเลี่ยงการกระทำที่เป็นอกุศล เช่น การหลีกเลี่ยงการฆ่าสัตว์ การลักทรัพย์ การพูดปด การดื่มสุรา และยาเสพติด สมาธิ คือการฝึกจิตใจให้สงบ และมั่นคง ปัญญา คือการฝึกฝนให้เกิดความเข้าใจในสัจธรรมของโลก และชีวิต ไตรสิกขาช่วยเสริมสร้างชีวิตที่มีความสงบ และความเจริญในทุกๆด้าน ทั้งด้านกายและจิตใจ 5. อริยสัจ การเข้าใจ และขจัดทุกข์ อริยสัจสี่เป็นหลักคำสอนสำคัญที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ เพื่อให้มนุษย์เข้าใจถึงธรรมชาติของชีวิต และทุกข์ในโลกนี้ประกอบด้วย ทุกข์คือสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต เช่น ความเจ็บปวด การพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ความไม่สมหวัง สมุทัย การเกิดขึ้นของทุกข์เกิดจากสาเหตุ เช่น ความอยากได้ ความยึดติด นิโรธ การสิ้นสุดของทุกข์เกิดจากการดับความอยากได้ ความยึดติด มรรคเส้นทางที่นำไปสู่การดับทุกข์ คืออริยมรรค8ที่ประกอบด้วย สัมมาทิฏฐิ ความเห็นถูกต้อง สัมมาสังกัปปะ ความตั้งใจถูกต้อง และอื่นๆ การเข้าใจอริยสัจสี่ทำให้เราสามารถมองเห็นโลก และชีวิตในมุมมองที่ลึกซึ้ง และเป็นประโยชน์ต่อการลดละความทุกข์ในชีวิต 6. การให้ทานและการรักษาศีล การให้ทานและการรักษาศีลเป็นอีกสองหลักธรรมที่สำคัญในพระพุทธศาสนา การให้ทานหมายถึงการทำความดีให้แก่ผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นการให้ทรัพย์สิน หรือการให้ความช่วยเหลือทางจิตใจ การรักษาศีลหมายถึงการปฏิบัติตามข้อปฏิบัติที่ช่วยให้เราอยู่ในสังคมได้อย่างสงบสุข เช่น การไม่ฆ่าสัตว์ การไม่พูดเท็จ และการไม่ดื่มสุรา ทั้งสองหลักธรรมนี้เป็นสิ่งที่ช่วยเสริมสร้างความดีงามให้กับชีวิตและสังคมรอบตัวเรา พระพุทธศาสนา ไม่เพียงแค่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับวิธีการหลุดพ้นจากทุกข์ แต่ยังเป็นแนวทางการพัฒนาจิตใจให้มั่นคงและสงบ สติ สมาธิ ปัญญา ศีล และการให้ทานล้วนเป็นหลักธรรมที่ช่วยให้เราเดินไปสู่ความสุขและความสงบที่แท้จริงในชีวิต เมื่อเราเข้าใจและฝึกฝนสิ่งเหล่านี้ในชีวิตประจำวัน เราจะสามารถเอาชนะความทุกข์และบรรลุสันติสุขที่ยั่งยืนได้ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามช่องด้วยครับ